ตั้งแต่เปิดตัวละครแฟนๆ ก็นับถอยหลังรอชมฝีมือทรงพลัง ของคู่พระนางสายแข็งอนันดาเอเวอริงแฮมและแอนทองประสมกันไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้พี่แอนก็ยกครอบครัวอบอุ่นมาเปิดใจกับสีสันบันเทิง ถึงละครเกมรักทรยศกันด้วย เป็นผลงานที่ทำเอาคอละคร stun อึ้งกันไปทั้งบาง ตั้งแต่เปิดตัว teaser ด้วยฝีมือการแสดงระดับเทพของคู่พระนางอนันดาเอเวอริงแฮมและแอนทองประสม ที่มาเจอกันครั้งแรกก็ปล่อย inner เคมีคู่สามีภรรยาแบบไม่มีใครยอมใคร โดยยกครอบครัวลูกชายลูกสาวน้องแม็กณัฐพัฒน์และมากิมาชิดา มาเปิดใจกับสีสันบันเทิงว่าเห็นแล้วตื่นเต้นกันทั้งทีมและตั้งใจทุ่มเทถ่ายทอดความบันเทิงแบบจุกๆ ให้สมกับการรอคอย เตรียมติดตามความเข้มข้นในเกมรักทรยศ เริ่มตอนแรก ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ
ได้ดูครับ ผมว่ามัน reflect เนื้อหาได้ดีฮะ มันก็เห็นเรื่องของความ dramatic เห็นความสัมพันธ์ของครอบครัว เห็นความเข้มข้นก็ตื่นเต้นนะ ผมดูแล้วแบบก็เออแบบ good start ฮะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
เรื่องนี้มันไม่ง่ายเลยอะค่ะมันยากทุกฉากจะเจอฉากยากขึ้นยากขึ้นไปเรื่อยๆอีก
มีทั้งพี่อนันดาพี่แอนก็ทุกคนเล่นเก่งอยู่แล้วไม่ไม่กดดันไม่กดดัน <laughs> ทำให้เต็มที่ที่สุดครับใช่ไหม
ค่ะ